เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผมก็พอดีครับได้ปากเกี่ยวข้าวโพดมาใหม่นะครับผมนี่เลยครับจัดมาใหม่นะน้องกิตตานัทนะครับเขาส่งมาให้ผมรีวิวนะครับผมสำหรับปากเกี่ยวข้าวโพดอันนี้นะก็เอามาใส่กับรถเกี่ยววรพจน์นะครับผม นี่เลย นะครับรถเกี่ยววรพจน์การช่างนะก็ไม่ได้ขับนานแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปเกี่ยวแถวๆข้างๆโรงสีแล้วกันนะครับผม อยู่ตรงไหนเอ่ย ประมาณไร่40นะครับผม43นะประมาณนี้ครับผมแปลงใหญ่อยู่ อ่ะโอเคประมาณนี้ นี่ครับก็มันพับปลายเกี่ยวได้ด้วยนะครับนี่ครับปลายแหลมนะมันพับขึ้นได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะย้ายใส่เทรลเลอร์ไปนะครับผม ไม่ได้เกี่ยวข้าวโพดหลายวันแล้ว เดี๋ยวย้ายรถเกี่ยวขึ้นก่อนพื้นที่จำกัดนิดนึงนะครับ พื้นที่แคบแคบ นี่เลยครับ หล่อๆเลยครับผม สุดจัดครับสุดจัด อ้าวเจิมซะแล้วอะนะครับ แม่ <laughs> เจิมกับเสาบ้านไปแล้วนะ ครับ เดี๋ยวมาลองเกี่ยวดูนี่ครับผม โอ้โหเป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้เล่นปากเกี่ยวแบบนี้นะปกติเล่นแต่ปากเกี่ยว ในเกมนะครับผม ปากเกี่ยวงานแบบขึ้นใหม่แบบนี้ก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับ เพราะว่า ปากเกี่ยวแบบนี้ครับก็เขาขายกันแบบแพงมากเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นงานวาดใหม่นะครับ นะไหนมาลองเอาไปเกี่ยวข้าวโพดดูซิว่ามันจะเกี่ยวดีหรือเปล่า มันก็จะยื่นออกมานิดนึงนะเพราะว่าบล็อกมันก็ ยังไงอ่ะมันเหมาะสำหรับใส่กับเจ้าช้างไวไฟมากกว่านะครับผม ผมคิดว่านะ ต้องกะดีๆอ่ะนะครับ เดี๋ยวย้ายรถไปที่หน้างานก่อนนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไถไปไว้ใส่ข้าวโพดด้วย โอ้โหเป็นไง โอ้ยสิงห์เฮเทคเราก็ซิ่งซะเหลือเกิน อันนี้ทางมันฝนตกนั้นทางมันหล่มนะครับ มันซูมอ่ะมันซูมเข้าซูมออกอยู่นี่มุมกล้องผมนี่ โอ้โห โอ้โห <laughs> อันนี้แปลงข้าวครับที่เราเกี่ยวเมื่อคลิปก่อน นะครับผมเกี่ยวได้3รอบนะเต็มอุ้มนะครับผมแล้วก็ทิ้งอ่ะ <laughs> นะครับผมเหลือแปลงโคตรใหญ่อ่ะโอ้โหไม่ไหวเว้ย นะครับ เกี่ยวคนเดียวไม่ไหวนะ เยอะจัดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้หนีงานไปเกี่ยวข้าวโพดดีกว่านะครับ ทิ้งงานก่อนทิ้งงาน นะครับผม เกี่ยวข้าวครับ มันแปลงใหญ่มากเลยนะประมาณโอ้โห100 ไร่ได้ไหม นะครับ ไอ้รถเกี่ยวคันเดียวด้วยนะรอบก่อนเราเอามานี่รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ <laughs> เกี่ยวไม่ไหวรถเกี่ยวคันเล็กๆเองนะครับ นะเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ นี่ โอ้รถผมเหมือนมันหนักขวานะนี่ สงสัยหนักกับปากเกี่ยวมั้งนะครับ ปากเกี่ยวเยอะจัด มันยื่นออกมานะครับผม ลูกพี่เอ้ย รถปูนี่ขับซิ่งจัดเลย เอ้าฝั่งนี้บีบแต่ไล่เราเฉยเลย ไม่เลี้ยวไปอ่ะนี่ รถเยอะไปหน่อยนะครับผม เบรกไว้นอเบรกไว้นอ นึกว่าจะไม่เบรกให้เราซะแล้ว ออกเดินทางกันต่อครับ วิ่งชิดซ้ายไปหน่อยนะเพราะว่าปากเกี่ยวเรามันยื่นจัด ผมว่า เอ้ยผมเลยทางเลี้ยวนี่หว่าเราต้องเลี้ยวตรงนี้อ่ะ ชิบหายละกลับรถ ไปเดี๋ยวไปกลับรถก่อน หลงทางครับสรุปหลงทางนะ โอ้ยเนาะถนนก็แคบเนาะรถเราก็คันใหญ่เอ้ย อ่ะไปก่อนเลย อันนี้เข้ามาในเมืองก็รถจะเยอะหน่อยนะครับ วุ่นวายวุ่นวายนะวุ่นวาย หมายถึงเรานี่แหละนะวุ่นวาย <laughs> แล้วนี่ก็บีบแตรจังเลยเนี่ยไม่ไปสักทีเนี่ย คือเราต้องไปเลี้ยวขวาแยกที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เอาละขออภัยในความไม่สะดวกนะครับผม เรียบร้อยว่าแล้ว <laughs> โอ้โหรถเกี่ยวกระเด็นเลย โอ้โดนรถปูนชนซะแล้ว โอ้รถปูนชนแล้วหนีว่ะ โอ้โน่นมันไปโน่นละ ผมว่าแล้วมันต้องมาชนกับรถปูนนี่ผมไม่ค่อยถูกกับรถปูนซะด้วยดิ นะครับผมในเกมนี้อ่ะโอ้โหคู่อริเลยนะนี่คู่ปรับคู่อริเลย <laughs> โอ้สุดจัดว่ะ นะครับ เดี๋ยวย้ายขึ้นใหม่ก่อนนะ ครับผมไม่วุ่นวายไปหน่อยนะครับ ไอ้รถปูนมันขับเร็วนะผมว่า โอ้รถเกี่ยวเรากระเด็นไปนู่นเลย นี่ครับ ไป เฮ้ยมันก็ เอาอีกแล้วเดี๋ยวได้อีกสักดอกอะผมว่านะ เวลารถสวนมานี่มีเสียวกันบ้างแหละ อ่ะเลี้ยวครับเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางนี้ อันนี้น่าจะมาไม่ผิดทางแล้วผมว่าน่าจะมาถูกอยู่ ทางไหนเนาะ เลี้ยวไปทางไหนนี่ เดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อน อ๋อนี่ไง ใช่หรือเปล่าอ่ะ เนี่ย น่าจะเป็นสองแปลงนี้หรือเปล่านะผมว่านะ เดี๋ยวเราตรงมาครับแล้วก็มาเลี้ยวเข้า มาถูกแล้ว แม่กว่าจะย้ายมาถึงนะ ไหนอะทางเข้าอยู่ไหนนี่ เราจะได้ทำการแสดงสักทีครับ เราจะได้โชว์ปากเกี่ยวสวยๆสักที นะครับผม ปากเกี่ยวข้าวโพดนะนี่ ย้ายมาถึงหน้างานนะครับผมแหม เกิดใหม่ไปหนึ่งทีครับผมโดนรถปูนล่อเอานะ โอ้โห นี่ครับ กด X เปิดปากเกี่ยวนะแล้วก็มาเปิดอุ้มนะ นี่ครับ ไปไปไป อู้แหลมจั๊วะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดร่มให้คนขับก่อนคนขับร้อนนะ คนขับเราร้อนแดดนะทุกคน นี่ ทีนี้เราจะมา ลองเกี่ยวดู นี่เอ้ยดู ไอตรงใบจักรตรงนี้มันทำงานด้วยนะ โคตรสุดนะครับผม นี่ครับ เกี่ยวดีว่ะ แต่ปากมันแคบไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็เกี่ยวได้อยู่ นะครับ อ้าว ทำไมเกี่ยวไม่ได้นี่ เดี๋ยว เฮ้ยเกี่ยวไม่ติดอ่ะ เกี่ยวได้นิดเดียวเอง ทำไมมันเกี่ยวไม่ติดวะ เกี่ยวเอ้ยมันเกี่ยวไม่ไปอ่ะเป็นไรไม่รู้อ่ะ นะครับมันเกี่ยวได้แต่ตรงนี้นะนิดเดียวเอง ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย เอาละครับ โอ้ปากเกี่ยวนี้ มันเกี่ยวไม่ได้นะทุกคนนะ ผมว่าต้องกลับไปใช้อันนี้ละ ปากเกี่ยวในเกมนะครับผม เดี๋ยวในเกมมันจะมีปากเกี่ยวข้าวโพดอยู่อันนึงนี่ครับนี่เลย อันนี้นะ แล้วก็อันนี้ แต่นี้น่าจะใช้ดีกว่า เกี่ยวไม่ได้ครับมันเป็นอะไรไม่รู้อะหรือว่าผมใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้ นะครับ อันนี้ <laughs> ไม่แน่ใจนะ นี่ครับ เดี๋ยวลองอันนี้ดูครับผม เฮ้ยเหมือนจะเกี่ยวไม่ติดนะ เป็นไรไม่รู้อ่ะ เอ้ยเกี่ยวไม่ได้เฉยเลย กด G เหรอ เดี๋ยว เออเกี่ยวไม่ติดไว้ทุกคน เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน ดีกว่า มีรถเกี่ยว เจ้าช้างใช่ไหมเจ้าช้างไวไฟ คันหนึ่งนะครับ เอานี้ดีกว่าสมบูรณ์ เดี๋ยวลองใส่กับสมบูรณ์ดู อ่ะ เฮ้ยใส่สมบูรณ์พอดีเลยนะครับคันนี้ สมบูรณ์พัฒนา เฮ้ย แต่ว่าวิ่งช้านิดนึงครับเอ้ยแต่ว่า เกี่ยวได้ไหม เอ้ยเกี่ยวได้อยู่นะครับผมสมบูรณ์เกี่ยวได้อยู่นะครับ โอ้โหเกี่ยวได้อยู่นะ แม่นึกว่าจะไม่ได้เกี่ยวซะแล้วนะครับ แปลงใหญ่นะครับอันนี้ประมาณ10 ไร่นะครับ โอ้ยเอาสมบูรณ์มาแต่แรกก็จบแล้วนี่ <laughs> สมบูรณ์พัฒนาครับคันนี้ รถเกี่ยวแต่ว่ามันวิ่งช้านะเพราะว่า ใส่ปากเกี่ยวข้าวโพดครับผม แต่ถ้าแบบเกี่ยวข้าวก็วิ่งไวครับ นี่เลย นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราให้ AI ขับไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเอารถไถมา ไปเอาไปใส่ข้าวโพดนะครับ ไปเดี๋ยวเอาไปใส่ข้าวโพดกันครับ นี่มากับรถไถแต่งเหมือนเดิม นี่ครับผม รถไถแต่งรถไถแต่ง โอ้รถเกี่ยวเรายังไปไม่ถึงไหนเลยนะ เกี่ยวข้าวเอ้ยไม่ใช่เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวโพดไม่หมดด้วย เดี๋ยวไปดูสักหน่อย นะครับ โอ้เขาเกี่ยวแบบเป็นแถวเขานะ นี่ครับ เดี๋ยวมาตั้งกล้องรอดีกว่า ขอถ่ายช็อตสัก คลิปหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับผม เอ้ยมีกระตุกมีกระตุก นี่ สมบูรณ์พัฒนาครับผม ถอยไปไหนนี่ อ๋อตั้งลำครับตั้งลำ อ๋อตั้งลำเริ่มแถวใหม่ โอ้โห ฝุ่นเต็มเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ